น้องอเกสร้างสถิติใหม่ค่ะสุดภาคภูมิใจหลังจากที่สร้างสถิติใหม่น้องอเกลูกชายของเปิ้ลน,นาคอนขี่เจสสก,กีข้ามอ่าวไทยค่ะต้องบอกเลยว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆจริงๆสําหรับครอบครัวของเปิ้ลน,นาคอนนักแสดงพิธีกรโดยเปิ้ลเองมีทายาทถึง4คนค่ะนั่นก็คือน้องออกส น้องออกกาน้องออกกูดและน้องออกเกตซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ออกกาได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวในวัย9ก้าขวบค่ะก็คือออกกาทําตามความฝันของตัวเองและคุณพอ่อที่สําเร็จแล้วซึ่งมิชชั่นครั้งนี้ในะคุณพ่อเปิลและน้องออกกาได้ขี่เจสสก,กีออกจากฝั่งทะเลพัทยาข้ามอ่าวไทยไปถึงทะเลหัวหินนู่นค่ะต้องบอกว่าระยะทางที่น้องออกกานั้นใจสู้มากๆโดยคุณพ่อเปิลได้โพสต์วิดีโอให้ได้เห็นกันซึ่งเป็นความสําเร็จของลูกชายในะ ครั้งนี้พร้อมข้อความว่าคิดออกทะเลอยาหวังว่าชีวิตเจะราบลื่น28กุมภาพันธ์2021สำเร็จแล้วก่อนออกเรือคนเรือบอกว่าวันนี้ลมแรงแค่3น,น็นตโดยน้องออก,ก้าได้ถือว่าเป็นเด็กไทยคนแรกบนโลกที่ขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยได้คะ่ะเป็นสถิติใหม่ที่คุณพ่อภาคภูมิใจจริงๆโดยคุณพ่อเปอิ้ลนาคอนเผยว่าถ้าลูกชายทำได้ก็จะสร้างสถิติเป็นเด็กอายุน้อยที่ขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรกของโลกย่า อยากให้เรื่องนี้เป็นบันทึกประสบการณ์ในชีวิตของน้องหากวันหนึ่งแก่ตัวไปจะได้ย้อนกลับมาดูว่าสมัยเด็กๆนั้นได้ทําอะไรไปบ้างเป็นความภาคภูมิใจเพราะสมัยพ่อแม่ตอนเด็กไม่มีบันทึกอะไรเก็บไว้ ต้องบอกเลยว่าสถิติครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวก,กันเลยทีเดียวค่ะซึ่งน้องออก้านั้นชื่นชอบการกรีดเจ็ตสกีมาตั้งแต่เด็กๆก,ก่อนหน้านี้คุณแม่เปิ้ลและคุณแม่จูนก็ได้เผยถึงวินาทีที่ขับเจ็ตสกีแบบยืนไปกับเกาะล้านพัทยาโดยมีขึ้นความสูงประมาณ2เมตรต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่คุณเปิ้ลนาคอนนั้นเอาลงผ่านอินสตาแกรมทวงท้าการขับของน้องออก้ามีสปิริตไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียวสมกับที่มีคุณพ่อเป็นนักกีฬาเจ็ตสกี มืออาชีพจริงๆแล้วค่ะซึ่งครอบครัวของเปิ้ลนาครน,นั้นถือว่าเป็นอีหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆและก็สร้างเสียงรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับได้อยู่เสมอสําหรับความน่ารักของเขาจะเป็นยังไงมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ